นี่ครับ งามป่ะครับ โบสถ์วิหารป๊อดสร้างนี่งามครับสวัสดีครับผมวันนี้อยู่กับผมอีกแล้วนะครับกับเฮียบอย100 ล้านครับผม เดี๋ยววันนี้ผมจะพามาเที่ยวอีกแล้วนะครับเที่ยวอีกแล้วนะครับผมตอนนี้ผมมาที่วัดนะครับ วัดของ คุณสรพงษ์ชาตรีนะครับผมนะครับ หรือว่าวัดจำลองหลวงพ่อโตองค์ที่ใหญ่ที่สุดนะครับผม ของ ภาคอีสานบ้านเฮานะครับ ก่อนเขาอีสานอยู่โคราชนะครับผมวัดของสรพงษ์ครับผม ผมก็บ่เคยมาครับผมมื้อนี้ครั้งแรกนะครับ บ่รู้ว่าอันใดเป็นอันใดครับผมแต่ว่าพื้นที่เพิ่นใหญ่แห้งนะครับกว้างแห้งนะครับผมเนี่ยอยู่ข้างหลังผมนี่แม่นเบิดนะครับ กับบรรยากาศดีๆครับผม กับแสงแดดอ่อนๆนะครับตอนนี้ก็เวลา3 โมงเช้านะครับผมวัดเพิ่นเปิด3 โมงนะครับเดี๋ยวเราไปเบิ่งกันครับผม ว่าวัด สรพงษ์ นะครับผมเอิ่นว่าวัดสรพงษ์แล้วกันนะครับผม เดี๋ยวเราคอยเบิ่งบรรยากาศข้างในครับผมไปกันเลยครับผมนี่นะครับพอเข้ามาจอดรถแล้วหมองนี้นะครับเนาะนี่จอดฟรีนะครับไม่ได้เสียเงินครับผม เดี๋ยวเขาก็ย่างเข้าไป นี่ครับผมเขาก็ย่างเข้าไป นะครับเดี๋ยวเขาย่างเข้าไปแล้วก็ไปเบิ่งบรรยากาศนะครับว่าข้างในมีอย่างแน่นะครับเนาะ โอเคครับผม ไปครับย่างเข้าไปกันเลย นี่ครับเขาย่างเข้ามาเขาก็จะพ้อนี่ครับมูลนิธิสมเด็จพระพุฒาจารย์โตพรหมรังสีนะครับผม ทางเข้าอีกเนี่ยครับผมนี่ครับทางเข้า เข้าไปเข้าไปเลยนะครับ ไม่ต้องถอดรองเท้าโอเคครับผมย่างไปเลย นี่ครับ พอย่างไปก็จะมี
กรุณาสวมหน้ากากค่ะ
กรุณาสวมหน้ากาก นี่นะครับ บ่อยเข้าสวมหน้ากากนี่ครับผมไปครับ
กรุณาสวมหน้ากากค่ะ
เข้าก็จะพ้อ พระพุทธรูป หลากหลายปางเลยนะครับ อยู่ด้านข้างนี่ครับผมนี่เห็นปะ นี่ครับ เป็นวัดของสรพงษ์นี่เด้ครับ นี่ ผู้ที่สร้างวัดนะครับ คุณสรพงษ์ชาตรีนะครับตอนนี้เพิ่นมาอยู่แล้วนะครับเนาะ เหลือแต่รูปกับชื่อนะครับแล้วก็ สิ่งที่เพิ่นก่อสร้างไว้ให้เฮามาเห็นนะครับ สิ่งที่เพิ่นก่อสร้างมาจะอยู่อีกเป็น100 ปีพุ่นแล้วครับ100 ปี200 ปีพุ่นแล้วครับ นี่ครับสรพงษ์ เฮาก็จะเห็นเพิ่นใน จอทีวีกับหนังนะครับหลากหลายเรื่องครับผม โอเคไปครับไปกันต่อครับผม หมองนี้ก็จะเป็นมองขาย เนี่ยขายวัตถุมงคลนะครับ ไปครับผมนี่ครับ สรพงษ์ ที่พอจะรูปเล่านะครับเนาะเบื้องเนี่ยก็คิดฮอดเล่านะครับเนาะผมก็เป็นอีกคนหนึ่งที่ติดตามผลการแสดง ไม่ว่าจะเป็นหนังหรือว่าละครของเพื่อนนะครับมาแล้วครับ นี่ครับโอ้ พุ่นนะ เนี่ยครับที่เพิ่นสร้างนะครับ คุณสรพงษ์ ชาตรีนะครับ เพิ่นสร้างไว้ นี่ครับ โอ้ นี่ครับ งามป่ะครับ โบสถ์วิหารป๊อดสร้างนี่งามคักแท้วะ นี่ครับสะท้อนกับ แม่น้ำเลยครับ ไปครับเข้าไปเบิ่งข้างในกันเฮาเบิ่งกันยาวๆเลยครับผม นี่ครับ ย่างเข้าไปครับผม โอ้วัดเพิ่นสะอาดดีนะครับ น้ำนี่เป็นแม่น้ำแบบน้ำสีเขียวนะครับไม่ได้เป็นสี อย่างอื่นเลยครับนี่เป็นสีเขียวนะครับนี่เห็นปะสีเขียวมรกตเลยครับ บ่ได้มีขยะอย่างเลยครับ โอ้มันจะมีอักษรนะครับย่างออก เขาต้องย่างเข้าฝั่งนี้ครับ นี่ ย่างเข้าโอเคครับผม ไปครับ ไปกันเรื่อยๆนะครับผม เดี๋ยวขอไปเบิ่งข้างในกันได้ครับ นี่ครับเข้ามาที่วิหารโบสถ์แล้วนะครับ เข้าไปข้างในเขาต้องถอดรองเท้าเนี่ยนะครับเนาะ ไปครับผม นี่ครับผมเข้ามาแล้วนะครับ ฟึบ ฟึบฟึบ นี่ครับห้อยคอบรรยากาศ ครับหลวงพ่อโตนะครับ ส่วนข้างทางนี้ ด้านข้างนี้เป็นการ ทำบุญบูชานะครับ ดอกไม้ธูปเทียนนะครับ เดี๋ยวเราเข้าไปแล้วเราค่อยออกมา บูชาดอกไม้ธูปเทียนนะครับเนาะเราเข้าไป ออกบรรยากาศก่อนนี่ครับผม หลวงพ่อโตนะครับ โอ้องค์ใหญ่แห้งครับ คุณอ่ะ ป๊าดครับ ด้านหน้าก็เป็นหม้องถวายนะครับ ถวายเงินแน่ อันนี้เป็นคาถาชินบัญชรเนี่ยครับผม โอ้ นะครับ เพิ่นบอกว่าห้ามขึ้นนะครับนะเห็นบ่ ห้ามขึ้นนะครับเข้าเบิ่งข้างล่างได้ครับผม อันนี้องค์น้อยนะครับเนาะ นี่ครับป๊อด องค์ใหญ่ครับ นี่คนสร้างอยู่นี่ นี่ครับ ตอนนี้ บ่อยู่แล้วนะครับ เหลือไว้แต่เนี่ยครับ เราสร้างได้ไหนเราก็เฮ็ดได้อะ นี่ครับ นี่เป็นรูปเล่านะครับนะ ตอนนี้มีนักท่องเที่ยวเข้ามาแล้วนะครับนี่เห็นปะ นี่มีรูปเล่านะครับ เพิ่นไปอยู่แล้วนะครับนะ นี่ครับเดี๋ยวได้รูป เก่าๆ อ๋อมันนี่เป็นมองทำพิธีนะครับ มาด้านข้าง มื้อนี้จะเป็นวันที่2นะครับ เดือนมิถุนายนนะครับ อาจจะท่านได้เป็นวันหยุด นักขัตฤกษ์นะครับ นักท่องเที่ยวก็เลยท่านได้มาหลายนะครับ นี่ครับ แบบจำลองนี่แบบจำลอง แบบจำลอง พระมหาวิหารสมเด็จพระพุฒาจารย์โตพรหมรังสีใหญ่ที่สุดในโลกนะครับ นี่ครับ นี่คือด้านหลังนี่ องค์ที่ใหญ่ที่สุดในโลกนี่ครับ สมเด็จพระพุฒาจารย์โตองค์ที่ใหญ่ที่สุดในโลกนะครับ วันนี้ข้างเทิงนี่จะเป็นแบบ สีทองเลยนะครับ สีทองเลย นี่ครับ ถือว่าผมมีบุญนะครับได้ มาสักการะนะครับได้มาไหว้ องค์จำลองของสมเด็จพระพุฒาจารย์โตนะครับ องค์ที่ใหญ่ที่สุดในโลก ที่อยู่ในเมืองไทย นะครับ ไปอีสานห่อแวะ ไหว้เพิ่นนะครับเนาะ นี่ ทำบุญใส่บาตรพระอรหันต์108องค์ตามกำลังศรัทธานี่ครับเฮาทำบุญเพิ่มแล้วเฮาก็เอา ไปหยอด ใส่บาตรเห็นบ่ครับ ใส่บาตรขาวๆเนี่ยครับผมนี่ โอ้ นี่ครับอันนี้เป็นรูป เหมือนจริงนะครับ สมเด็จพระพุฒาจารย์โต ย้อนแสงแน่นะครับ ส่วนนี้คือองค์ใหญ่ที่สุดในโลกนะครับ นี่ องค์ที่ใหญ่ที่สุดในโลก คุณสรพงษ์ ชาตรี เพิ่นได้สร้างขึ้นมานะครับ เป็นอนุสรณ์โบราณสถานไว้ เนี่ยครับ องค์ที่ใหญ่ที่สุดในโลกครับผม อ๋อ สวยงามบ่ครับ โอเคครับผมก็เรียบร้อยนะครับสำหรับ การมาท่องเที่ยวนะครับ วัดของสรพงษ์ ชาตรีนะครับผมนี่ มาสักการะ องค์จำลองหลวงพ่อโตนะครับผมองค์ที่ใหญ่ที่สุดในโลกนะครับ อยู่ข้างในนะครับที่เฮาเข้าไปเบิ่งกันเมื่อกี้นะครับผม ก็ขอบคุณหลายๆสำหรับ FC ทุกคนที่เข้ามาเบิ่งนะครับเข้ามาติดตามครับผมขอบคุณหลายๆนะครับเด้อเดี๋ยวหม้องใดที่น่าท่องเที่ยวผมก็จะ ถ่ายคลิปถ่ายหยังให้ไปเบิ่งอีกนะครับเนาะครับผม อันนี้เดี๋ยวมาแล้วผู้ใดผ่านจะเข้าไปโคราชนะครับผมก็แวะเข้ามาเยี่ยมมาชมกันก่อนนะครับผม วิหารเพิ่นงามนะครับสมเด็จ โตเพิ่นก็องค์ใหญ่แห้งนะครับผมอยู่ข้างในครับผม แล้วก็พื้นที่มันกว้างแห้งนะครับ กว้างแบบว่าโอ้ เที่ยวว่าเบิดดอกครับผมขอขอบคุณหลายๆที่เข้ามาเบิ่งนะครับเนาะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ขอสวัสดีนะครับ สวัสดีครับผมขอบคุณครับ